ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่มาแล้ว วันนี้มีคำถามถามครับ ว่าถ้ามีสัตว์ที่คาดไม่ถึงเข้าห้องนอนตอนกลางคืน จะทำยังไง ก็ต้องเรียกหน่วยกู้ภัยสิครับ ป้าสำอางอิมอุไรชาวบ้านอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเล่าว่าตอน สองทุ่มครึ่ง แงนหน้ามองเพดานหลังคาห้องนอน เห็นหางอะไรก็ไม่ทราบแกว่งไปแกว่งมา ตอนแรกคิดว่างู แต่พอเข้าไปดูใกล้ๆ กลายเป็นชะมด ตัวขนาดแมวครับ แกว่งหางอยู่ ตกใจโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากหน่วยกู้ภัยให้ช่วยจับที หน่วยกู้ภัยมาแล้ว งานนี้ไม่ใช่งานยาก แต่ก็ไม่ง่าย เพราะนานทีปีหนจะจับชะมดในบ้านคนสักทีหนึ่ง อุปกรณ์เพื่อจับชะมดโดยเฉพาะก็ไม่มี แต่สุดท้ายก็ไม่เหลือบากว่าแรงครับ คล้องคอได้แล้ว ชะมดกัดท่อ PVC ถุงมือคนจับก็ไม่มีครับ แต่อาศัยความเชี่ยวชาญผ่านการจับสัตว์ร้ายมาเยอะ จึงจัดการเอาชะมดใส่ถุงปุ๋ยนำตัวกลับคืนสู่ธรรมชาติได้ ฟังเสียงคุณป้าเจ้าของบ้าน
นั่งดูทีวีเห็นว่าเห็นหางยาวเปื่อย
เห็น
ตกใจอ่ะ
ตกใจเลย
เดี๋ยวอบต
มันมายังไงฮะ
ไม่รู้เพิ่งเห็นเนี่ย
มันมีเคยเข้ามาบ้างไหม
ไม่มี
แล้วมันมาจากไหนไม่รู้เลย
ก็ไม่รู้กันอยู่มาตามป่าพร้าวมั้งเราไม่เห็นมันอ่ะ
เดี๋ยวผมไปดูข้างนอกให้ ของ
ชะมดเข้ามาอยู่ในห้องนอนตอนกลางคืน เป็นใครใครก็ตกใจครับ นอกลู่ต่อมาครับ ไปอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ ภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นสาวกำลังเต้นตามเสียงเพลง เธอเต้นทำไม คนเต้นคือคุณนันนัชชาคำจากอายุ 36 ปี เป็นลูกจ้างของร้านช้างกุ้งเป็นทะเลหนองไผ่ อยู่ที่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ เธอเต้นเพื่อเรียกลูกค้าที่ขับรถผ่านไปมาบนถนนทางหลวงหมายเลข 21 สายสระบุรีหล่มสัก เต้นไปก็กวักมือเรียกลูกค้าไปด้วย ร้านอาหารที่เธอทำงานอยู่ ขายกุ้งหอยปูปลาและหมึก ทุกอย่างรับประกันความสด โดยเฉพาะกุ้ง เป็นกุ้งที่ยังมีชีวิตอยู่ครับ จึงตั้งชื่อร้านว่าช้างกุ้งเป็น แต่เนื่องจากช่วงนี้ลูกค้าน้อย เพราะเพชรบูรณ์เป็นเขตพื้นที่สีแดง คุณนันทัชชาซึ่งเป็นคนชอบเต้น ชอบร้องเพลงอยู่แล้ว เจ้าของร้านคือคุณพัฒนรินทร์ศรีสวรรค์ก็ให้การสนับสนุน จัดหาเพลงให้ ปรากฏว่าตลอด 2 เดือนที่ผ่านมา ลูกค้าเข้าร้านเยอะมาก
เราชอบสนุกอ่ะคือชอบกล้าแสดงออกตอนเนี้ยสถานการณ์คือโควิดเนาะเราทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเข้ามาที่ร้านเราให้ลูกค้าได้สนุกเราเต้นยังไงเราชอบยังไงเราก็เต้นแบบนั้น <laughs> ทุกท่าเลยเต็มที่ตามสเต็ปของเราเลย
ครับใส่ทุกท่าเลยที่มี ครับ
ลูกจ้างทุ่มเทขนาดนี้นายจ้างต้องมีรางวัลพิเศษให้ครับ นอกลู่ต่อมาล่องใต้ไปสงขลา สวนสัตว์สงขลากลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมา หลังจากปิดมานานเพราะโควิด -19 วันเปิดตรงกับวันครบรอบอายุ 18 ปีของนอตซึ่งเป็นแรดขาวเพศผู้ คุณวันชัยตันวัฒนะ ผู้อำนวยการสวนสัตว์สงขลาก็เลยจัดอาหารวันเกิดให้กับนอต ประกอบด้วยกล้วย แก้วมังกร แครอทและหญ้าแห้ง ตกแต่งให้คล้ายเป็นเค้กวันเกิด หลังจากจัดอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ส่งสัญญาณเรียกนอตออกมา
น็อตมาน็อต
ก่อนจะกินเค้กวันเกิดนอตไม่ลืมกิจวัตรที่ตัวเองชอบมาก คือเดินเข้าหาคน แล้วเอียงข้างให้เกาลำตัวสองด้าน
ให้เกาเหรอให้เกาก่อนใช่ไหม เออ
เกาด้านซ้ายเสร็จก็กลับตัวให้เกาด้านขวาอีกด้านหนึ่ง เมื่อสบายเนื้อสบายตัวแล้ว ก็ไปกินอาหารมื้อพิเศษ เนื่องในวันเกิดครบรอบ 18 ปี โดยมีเสียงเพลง Happy Birthday ของนักท่องเที่ยวสาวๆขับกล่อมผอ.สวนสัตว์บอกว่านอตก็ชอบผู้หญิง พอได้ยินนักท่องเที่ยวสาวๆเรียกชื่อนอตจะวิ่งเข้าไปหาทันที
เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งคือวันเกิดของเจ้าน็อตเจ้าแรดขาวของสวนสัตว์สงขลานะครับ ปัจจุบันก็อายุ 18 ปีแล้วเจ้าน็อตนั้นมีพฤติกรรมขี้เล่นนะครับ เป็นสัตว์และอารมณ์ดีนะครับมาอยู่ในสวนสัตว์สงขลาก็10 กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็ นิสัยประจำตัวอย่างหนึ่งก็คือเขาชอบผู้หญิงครับเพราะเขาจะวิ่งเข้าหาเลยนะครับเพราะเป็นนักท่องเที่ยวที่เป็นผู้หญิงที่มาเยี่ยมชมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผู้ชายนะครับ ชอบผู้หญิงทั้งนั้น ไม่ว่าคนหรือแรด นอกลู่สุดท้ายไปปารีสฝรั่งเศส ที่เห็นอยู่นี่คือประตูชัยหนึ่งในสัญลักษณ์ของกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ปกติใครผ่านไปมาบนถนนชองเซลิเซ่จะเห็นประตูชัยหน้าตาแบบนี้ครับ แต่ระหว่างวันที่ 18 กันยายนถึง 3 ตุลาคม หน้าตาของประตูชัยเป็นแบบนี้ มีภาพเห็นทั้งกลางวันกลางคืนครับ เป็นประตูชัยมีผ้าห่มคลุม ถือเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่ง ซึ่งเป็นความฝันของคริสโตยาวาเชฟ ศิลปินชื่อดังชาวบัลแกเรีย ที่คิดจะทำเหมือนที่เขาเคยใช้ผ้าห่มคลุมอาคารรัฐสภาของเยอรมันเมื่อปี 2538 และทำกับสะพานปงเนิฟของกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเมื่อปี 2528 คริสโตคิดจะทำกับประตูชัย แต่ยังไม่ได้ทำก็มาเสียชีวิตซะก่อน มาถึงวันนี้ฝันของคริสโตก็เป็นจริง เมื่อหลานชายของเขาคือวลาดิเมียร์ ยาวาเชฟ ได้รับความร่วมมือจากรัฐบาลฝรั่งเศส สามารถสานฝันของคริสโตให้เป็นจริงขึ้นมาได้ โดยใช้ผ้าขนาดพื้นที่ 25,000 ตารางเมตร และเชือกยาว 3 กิโลเมตร ในการห่อและมัดประตูชัยให้เป็นงานศิลปะ ในวันเปิด ประธานาธิบดีฝรั่งเศสมาเป็นประธานในพิธี งานศิลปะแบบนี้ ถ้ารัฐบาลไม่ช่วยไม่ให้ความร่วมมือทำไม่ได้โดยเด็ดขาดพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับข่าวนอกลู่